แล้วเดี๋ยวจะมีเรื่องอีกนะ น้องของอะไรอ่ะเดี๋ยววันนี้จะคุยเรื่องงาน ผมจะไม่คุยเรื่อง เรื่องความรักเรื่องอะไรเลยแล้วเดี๋ยวใครอยากรู้เรื่องงานใครอยากอยากรู้เรื่องบีม มาเดี๋ยววันนี้จะคุย ถ้ามานะถ้าไม่มาก็คือจบชีวิตไม่เกี่ยวข้องกับผมแล้ว แต่ถ้ามาผมบอกเลย ผมจะสานฝันให้น้องได้ขึ้นเวที คอนเสิร์ต ไอ้ไม่ใช่เวทีคอนเสิร์ตเวที เพลงของช่องมากสี คุยไว้เรียบร้อยได้แน่นอน แต่ถ้าน้องไม่มาก็จบ เพราะพูดพูดไปกับน้องแล้วว่าเฮ้ยคนเราต้องมีสิทธิมนุษยชน คนเราจะทำอะไรต้องรับรู้ และยินยอม โดยเฉพาะน้องไม่มีสัญญาน้องต้องรับรู้ อ่า แล้วน้องของอะไรพู่กันนั้นน่ะอายุยังไม่ถึงสิบเจ็ดเลยไม่ไม่ใช่อายุเท่าไหร่ก็ไม่รู้ใครเอาไปไว้ไหนอ่ะเดี๋ยวเถอะ รอนะ รออีกลายหนึ่งนะ รออีกลายหนึ่งนะเออ รออีกลายหนึ่ง ขอบคุณสำหรับ เพิ่งรู้ว่ามีสามลายขอบคุณสำหรับลายที่สามที่ ที่ก่อนหนึ่งทุ่มยกเลิกแล้วเหลือลายบ่ายสอง บ่ายสองบ่ายสามอะไรเงี้ยก่อนหน้านั้น ซ้อฝันโอ้โหเละอย่างเงี้ย อืม เละ อยู่ๆก็ปลุกกันขึ้นมาตอนเช้าไลฟ์อย่างเงี้ย อะไรก็ไม่รู้ ถือว่าเด็กอยู่กับเราแล้วโอ้โหยัง อืม น้องเอิร์ธให้ ให้คนพยายามติดต่อแล้ว อ่าใครมีเบอร์น้องเอิร์ธก็ ส่งมา แต่ว่าผมให้ผู้ช่วยติดต่อแล้ว คือน้องถ้าไม่ได้พักมันก็ส่วนหนึ่ง มันต้องมีระเบียบมีวินัยและมีการบอกน้องว่าจะขายไอ้นี่ไหมขายไอ้นั่นไหม ติดต่อมาจากใครบริษัทอะไรสินค้าเป็นอย่างไรต้องเอามาให้น้องก่อน มีอออยไหมมีใบอนุญาตไหม อย่างงู้นอย่างนี้มันต้องให้เสร็จก่อนเหมือนทุกอันที่ผมให้ศิลปินน่ะ มันนอกจากตกลงราคาแล้วสินค้าคืออะไรต้องเช็คหมดทุกอย่าง เราต้องให้น้องจับสินค้าดูว่าเอาไม่เอา ไม่ใช่ไปถึงก็เละไปหมดอะไรก็ต้องขายงั้นน่ะเหรอ ตายไปดีแล้วปัญหามันก็จะตามมา คนเราถ้าเอ็นดูกันดูแลกันเขาไม่ทำกันแบบนี้หรอก รู้ว่าต่างคนต่างมีผลประโยชน์ แต่มารยาทก็ต้องสะกดได้แล้วก็ต้องให้ผลประโยชน์คนอื่นแบบปลอดภัยด้วย ไม่ใช่เอาแต่ผลประโยชน์ตัวเอง เดี๋ยววันนี้โดนหนัก ถ้ามานะ ถ้าไลน์บ่ายสองโมงอะไรเนี่ย ถ้าไม่ยกเลิกก็คือไม่ได้เจอกัน แล้วก็คงไม่ได้เจอกันแล้ว ชาตินี้จบ ไปปั้นคนอื่นดีกว่า คนเหล่านี้ก็ขายอย่างเดียวพาไปขาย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 เดี๋ยวโซมก็ทิ้ง มันต้องช่วยทางอื่นด้วยสิ ให้สุขภาพให้โอกาสให้อาชีพอื่น ให้ความมั่นคง ไลฟ์ยังไงตั้งแต่หลักแสนจนคนดูเหลือหลักหมื่น สงสารน้องขอบคุณครับ เพราะน้อง ถ้าตามภาษาชาวบ้านคือเด็กต่างจังหวัดไม่รู้ภาษีภาษาอ่อนหัดกลัวทุกอย่างที่เขาขู่ ไม่ได้ขู่กลัวทุกอย่างที่เขาบอกว่าเออถ้าไม่ทำจะผิดไม่ทำจะผิดไม่ทำเดี๋ยวมีปัญหาเนี้ยก็กลัวไปหมดอ่ะเออ คำแบบนี้มันก็เด็กมันต่างจังหวัดอะนะผมก็อยู่ต่างจังหวัดมาก่อนเด็กๆผมก็จะกลัว ก็รอแล้วกันนะฮะ ถ้ายกเลิกก็เจอกันหนึ่งทุ่ม ช่องผมช่องเนี้ย ฝากกดติดตามไว้ด้วย น้องไม่ได้ผิด แต่น้องเป็นเด็กต่างจังหวัด ที่ไม่ประสีประสา ถ้าไม่ตั้งระเบียบให้ดีตายแน่ๆแบบนี้ก็มีด้วยเพิ่งรู้สึกตัวว่าพรุ่งนี้ต้องทำงานตอนตีสอง ว่ามีกี่งานงงไปหมดไหมล่ะ น้องซื่อเกินไปเอออันมีส่วน แล้วค่าตัวน้องก็ไม่ควรจะเป็นเท่านี้ ทำงานน้อยๆค่าตัวเยอะๆดีกว่าไหม อัดงานนะไม่แปลกหรอกแต่คุณก็ต้องแบบรันดาวลงไป ไม่ใช่คุณรู้ว่ามีหนึ่งทุ่มคุณแทรกเช้าแทรกบ่ายสองแทรกบ่ายสี่แทรกไปหมดคืออะไรอ่ะแล้วมันเป็นงานประเภทเดียวกันเขาไม่ทำกันเออถ้าเกิดสมมติว่า ไปไหว้พระพาไปกินข้าวไปเที่ยวก็ว่าไปอย่างหนึ่ง นี่ขึ้นไลฟ์ขายของขึ้นไลฟ์ขายของขึ้นไลฟ์ขายของวู้ อะไร ไม่ไหวแล้วจริงๆ ถ้ายังไม่ ลดลาวาศอกกันแบบนี้ มันจะไม่เหลืออะไรเลย ตัวคนที่บงการ วันหลังสินค้าก็จะขายยากคนก็จะไม่ชอบ ตอนแรกผมจะยกเลิกแล้ว ก็เนี่ยกระแสใน TikTok อ่ะบอกให้ผมเอามาเอามาเอามา มันก็วนไลฟ์กันอยู่แค่เนี้ยในเครือซ้อฝันนะ ทั้งหมดอะ ซ้อฝันเฟิร์นคุณตั๊กมันก็วนอยู่แค่เนี้ยวนกันอยู่แค่เนี้ยแล้วก็อาจจะมีแบบเพื่อนๆมาขอใช้ด้วยก็วนกันอยู่แค่เนี้ย สินค้าก็เป็นวนอยู่แค่นั้นอะ คอลลาเจนครีมคอลลาเจนครีม วนกันอยู่อย่างนั้นน่ะ อะไรก็ไม่รู้ต้องให้เจ้าของเขามีสิทธิมนุษยชนบ้าง ว่าเขาจะเอาหรือไม่เอา เออเราไม่ใช่เป็นเจ้าชีวิตเขา ผมก็บอกน้องไปเลยถ้าน้อง จะไปพี่เข้าใจน้องไปปฏิเสธคนไม่เป็นน้องถูก บอกว่าถ้าไม่ไปจะมีปัญหาน้องก็กลัวมีปัญหาน้องก็ไปเอาไม่เป็นไรถ้าน้องไปก็ไป พี่ก็ยกเลิกเดี๋ยวพี่ไลฟ์คนเดียว <coughs> เดี๋ยวชวนเด็กๆแกรนมาไลฟ์ด้วย แต่พี่ก็ไม่ได้ว่าอะไร พี่ก็ไม่ได้ว่าอะไร รอเขา confirm ว่าเขายกเลิกไลฟ์อีกไลฟ์หนึ่งไหมถ้ายกเลิกไลฟ์ก็ถือว่า ก็ถือว่าเป็นบุญกัน ก็มาเจอกันหนึ่งทุ่มแต่ตอนเนี้ย ผมส่งรถมิสแกรนไปรอแล้ว เพราะผมถามน้องว่า บ้านซ้อฝันอยู่ไหน เขาอยู่ในบ้านก็ได้ location แล้วส่งให้คนขับรถ ของพี่ฟ้าแล้วพอดีวันนี้ สัตส่งแล้วส่งพี่ฟ้าหรือพี่อุ้มแล้วก็ไม่รู้ เดี๋ยวรถมิสแกรนเอาผาดป้ายข้าง รถว่ามิสแกรน จะไปรอหน้าบ้านซ้อฝัน ว่าจะยังไปกันอีกไหม ถ้าไปอีกก็ไม่ต้องรับมา จะไปไหนก็ไป สงสารเด็กแต่ถ้าไม่ไปก็รับขึ้นรถมา แล้วเดี๋ยวมาเจอผม นะ ไม่เราผมไม่อยากยกเลิกผมรำคาญคนแต่พอคิดอีกทีหนึ่งอ่ะ มันก็สงสารน้องเนาะ ทั้งสองคนอ่ะเขาไม่เป็นอ่ะเขาไม่ทันเกมเขาไม่เป็นเขา เข้าใจเออ เอกสารก็ไม่เป็นกฎหมายก็ไม่เป็น <coughs> สิทธิก็ไม่เป็นไม่เป็นสักอย่าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ ยิ่งขำกว่านั้นเดี๋ยวผมจะไปเก็บไว้ถามถ้าได้เจอกัน มีเดี๋ยววันเนี้ยผมจะไม่คุยเรื่องความรักนะ ผมจะคุยเรื่องคน อืมแค่นั้นเลยนะ น้องจะรักกันจะขอกันใหม่จะแต่งงานจะเลิฟไม่ไม่ต้องมาจิ้งมาจิ้นใส่กันไม่ต้องโอเค เดี๋ยวจะแจ้งนะครับว่าจะมามาหรือไม่มาเดี๋ยวคนขับรถจะแจ้ง แต่ผมโนติสไปแล้วนะ ผ่านไปทางคนอื่นแล้วไปเคลียร์กับซ้อฝันว่าพอแล้ว อะไรกันนักกันหนา เออนักธุรกิจเขาไม่ทำแบบนี้กัน เออคนเราต้องใช้ชีวิตยาวๆไปแล้วทุกคนรำคาญบอกตรงๆรำคาญรำคาญ ไม่ใช่รำคาญน้องนะ รำคาญความเยอะของคน อะไรของมัน ตามไปด้วยถ้าไลฟ์คือไลฟ์ช่องนี้นะ แต่คนขับรถอ่ะบายละ อ๋อ <coughs> ไปส่งอุ้มที่ <coughs> ดอนเมือง แล้วเลยไปเลยเพราะบ้านซอเขาอยู่คลองหนึ่ง โอ้โห อะไรกันนักกันหนาถ้าเลี้ยงกันแบบนี้ต้องเลี้ยงเขาตลอดชีวิตด้วยนะอย่าให้เห็นว่าไม่เลี้ยง นี่มัน อะไรกันนักกันหนา งง งง แล้วเดี๋ยวผมจะถามคำถามเรื่องอะไรนะน้องบีมแล้วคุณฟังจากคำตอบเขาเองนะ โอเคนะขอบคุณนะครับสำหรับของขวัญแล้วคุณไปฟังคำตอบจากปากน้องเขาเอง <coughs> มันยังมีอีกหลายเรื่องไปแล้วทุกคนฝากกดติดตามช่องด้วยนะไปแล้วสวัสดีครับ